เปิดตำนานช่องบกสามเหลี่ยมมรกตสมรภูมิรบชายแดน3แผ่นดิน ช่องบกหรือสามเหลี่ยมมรกต พื้นที่รอยต่อไทยลาวกัมพูชา ได้รับความสนใจอีกครั้งหลังเหตุปะทะทหารไทยกัมพูชา เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม โดยย้อนไปในอดีตช่องบกคือสมรภูมิเดือดในปี 2528 ถึง 2530 ที่ทหารไทยสู้สุดใจขับไล่กองทัพเวียดนาม แลกด้วยเลือด109ชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ ในมุมเล็กๆของอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่ที่ชื่อว่าช่องบก ซึ่งอาจไม่คุ้นหูคนรุ่นใหม่ แต่สำหรับประวัติศาสตร์ชาติไทยแล้ว ช่องบกคือ ชื่อที่จารึกด้วยความกล้าหาญและเสียสละของทหารไทย พื้นที่นี้เป็นส่วนหนึ่งของสามเหลี่ยมมรกต หรือ Emerald Triangle รอยต่อชายแดน3ประเทศไทยลาวกัมพูชา ครอบคลุมพื้นที่ 12 ตารางกิโลเมตร โดยฝั่งไทยนั้นอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ฝั่งลาวคือเมืองมูลประโมกแขวงจำปาสัก และฝั่งกัมพูชาคือเมืองจอมกระสานจังหวัดพระวิหาร ชื่อสามเหลี่ยมมรกตนั้นตั้งขึ้นเลียนแบบสามเหลี่ยมทองคำในภาคเหนือ แต่ที่นี่ ไม่ใช่แค่จุดท่องเที่ยว แต่เป็นสมรภูมิที่เคยเดือดพล่านไปด้วยไฟสงคราม ช่องบก กลับมาเป็นข่าวอีกครั้งเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม ปี 2568 จากเหตุปะทะระหว่างทหารไทยและกัมพูชา ในพื้นที่พิพาทที่ยังไม่มีการปักปังเขตแดนชัดเจน การปะทะในครั้งนี้เริ่มจากทหารกัมพูชาขุดคูยาว 650 เมตร เพื่อตั้งจุดตรึงกำลัง ซึ่งไทยมองว่าละเมิดข้อตกลง MOU 2543 การเจรจายุติเหตุการณ์ได้ใน 10 นาที โดยไม่มีผู้บาดเจ็บ แต่เหตุการณ์นี้สะท้อนว่าช่องบก ยังคงเป็นจุดเปราะบางที่พร้อมปะทุได้ทุกเมื่อ หากย้อนเวลาสมรภูมิช่องบก การต่อสู้เพื่ออธิปไตยนั้น เราจะพบว่าในช่วง 2528 ถึง 2530 ช่องบกกลายเป็นสมรภูมิที่สำคัญ ที่ทหารไทยต้องเผชิญหน้ากับกองทัพเวียดนาม ซึ่งยึดครองกัมพูชาหลังโค่นล้มเขมรแดง ในปี 2522 เวียดนามส่งกองกำลังลุกล้ำเข้ามาในชายแดนไทยในบริเวณช่องบก อ้างสิทธิ์ในพื้นที่ที่ยังไม่มีการแบ่งเขตชัดเจน การรุกล้ำนี้ ไม่ใช่แค่การยึดผืนแผ่นดิน แต่เป็นภัยคุกคามต่ออธิปไตยของชาติไทย กองกำลังสุนันรารีของไทยซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ชายแดนในเขตภาคอีสาน ถูกส่งเข้าปฏิบัติการทันที สภาพภูมิประเทศของช่องบกเป็นป่าทึบและเทือกเขาพนมดงรักที่สูงชัน เต็มไปด้วยทุ่นระเบิดที่ฝังไว้ตั้งแต่ยุคสงคราม การสู้รบจึงยากลำบาก ทหารเวียดนามสร้างบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กพร้อมปืนใหญ่และจรวดต่อสู้อากาศยาน ที่ได้รับการสนับสนุนจากฐานในลาวและกัมพูชา ขณะที่ฝ่ายไทยต้องเผชิญทั้งศัตรูที่แข็งแกร่ง และสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ทหารไทยจึงใช้วิธียุทธการที่เรียกว่าขุดบ่อเพาะ โดยขุดหลุมเข้าใกล้ฐานเวียดนามทีละน้อย ไม่เปิดฉากยิง แต่เน้นการส่งเสบียงและส่งกำลังบำรุงอย่างต่อเนื่อง วิธีนี้ทำให้ทหารเวียดนามซึ่งขาดการสนับสนุน ค่อยๆอ่อนล้าและเสียขวัญที่สุดแล้วหลังการสู้รบยืดเยื้อถึง2 ปี ไทยสามารถขับไล่เวียดนามออกจากช่องบกและพื้นที่พิพาททั้งหมดได้ในเดือนธันวาคมปี 2530 อดีตถึงปัจจุบันความซับซ้อนของชายแดน ช่องบกไม่ใช่แค่สมรภูมิในอดีต แต่เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ชายแดนไทยกัมพูชาที่ซับซ้อนมานานนับศตวรรษ ย้อนไปในสมัยอาณานิคมฝรั่งเศส ไทยต้องสูญเสียเมืองพระตะบองเสียมเรียบและศรีโสพลให้ฝรั่งเศส ซึ่งปกครองกัมพูชาในขณะนั้น ตามสนธิสัญญาในปี 2450 และปี 2466 แม้ในปี 2484 ไทยจะได้ดินแดนบางส่วนคืนผ่านอนุสัญญาโตเกียว แต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองไทยต้องคืนดินแดนเหล่านี้ให้ฝรั่งเศสอีกครั้ง ปัญหาการปักปังเขตแดนที่ไม่ชัดเจนตั้งแต่ยุคนั้นยังคงส่งผลจนถึงปัจจุบัน กรณีพิพาทปราสาทพระวิหารในปี 2505 ซึ่งศาลโลกตัดสินให้เป็นของกัมพูชา แต่พื้นที่รอบๆยังเป็นที่ถกเถียง เป็นตัวอย่างของความขัดแย้งที่ยืดเยื้อ ช่องบกเองก็อยู่ในเขตที่ทั้งไทยและกัมพูชาอ้างสิทธิ์ทับซ้อน สถานการณ์ยิ่งซับซ้อนในช่วงสงครามกัมพูชาในปี 2522 ถึงปี 2534 ทำให้ผู้อพยพกัมพูชาหลั่งไหลเข้าสู่ไทย สร้างความท้าทายในการจัดศูนย์พักพิงและความมั่นคงทางชายแดน ในช่วงนั้นชายแดนกลายเป็นที่กันชนระหว่างความขัดแย้ง ผู้คนในพื้นที่ที่ต้องเผชิญกับการสู้รบ ความเสียหายต่อบ้านเรือน และอันตรายจากทุ่นระเบิดที่ยังหลงเหลืออยู่จนถึงทุกวันนี้ การค้าขายชายแดนที่ใช้ทองคำหรือเงินไทยเป็นสื่อกลาง ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจชั่วคราว แต่เมื่อศูนย์พักพิงปิดตัวลง ชาวบ้านจำนวนมากเผชิญภาวะยากจนทันที ช่องบก จากสมรภูมิสู่แหล่งท่องเที่ยว ภายหลังสงครามช่องบกและพื้นที่ชายแดนได้รับการฟื้นฟู รัฐบาลไทยพยายามเปลี่ยนภาพลักษณ์ของพื้นที่ จากสมรภูมิสู่แหล่งท่องเที่ยวและเขตเศรษฐกิจ ตัวอย่างเช่น อุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ซึ่งครอบคลุมช่องบก ถูกพัฒนาเป็นจุดชมวิวสามเหลี่ยมมรกต และแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ โครงการพระราชดำริในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตชาวบ้าน ผ่านการส่งเสริมอาชีพ นอกจากนี้ รัฐยังผลักดันความร่วมมือสามเหลี่ยมมรกตระหว่างไทยลาวและกัมพูชา ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2543 เพื่อส่งเสริมการค้าและการท่องเที่ยว ใน7จังหวัดหรือ7แขวง รวมถึงอุบลราชธานี ศรีสะเกษ จำปาสักและพระวิหาร ด่านผ่านแดนถาวรเช่นช่องเม็ก เป็นด่านผ่านแดนไทยลาว และช่องสงำไทยกัมพูชา กลายเป็นประตูสู่การพัฒนาเศรษฐกิจ แต่ความตึงเครียดชายแดนยังคงมีให้เห็น เช่น การเผาศาลาตรีมุขเมื่อเดือนมีนาคม 2568 ซึ่งสะท้อนว่าปัญหาพื้นที่พิพาทยังไม่จบ จนมาถึงวันนี้ ช่องบก ไม่ใช่แค่พื้นแผ่นดิน 12 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่ออธิปไตย และความทับซ้อนของความสัมพันธ์ชายแดน สมรภูมิช่องบกในปี 2528 ถึง 2530 แสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญของทหารไทย ที่ยอมเสียสละเพื่อชาติ ในขณะที่เหตุการณ์ปะทะล่าสุดในปี 2568 เตือนใจว่าพื้นที่นี้ยังคงเปราะบาง การเจรจาสันติและสันติภาพ การปักปังเขตแดนที่ชัดเจน จึงเป็นสิ่งที่ทั้ง3ประเทศต้องเร่งดำเนินการ ขอบคุณข้อมูลจากไทย PBS เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ